ผมจะมาแบกคนแปลกหน้าให้ครบ500วันนะเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาเลยเพื่อนโอเคมาดูกันว่าจะรอดถึง500วันกี่คนนะโคตรดวงดีวันที่3เลยนะครับอุ้ยเรือยนต์ด้วยโคตรเท่ตุย2คนเลยเขาน่าจะหิวตุยนะทุกคนเนี่ยอย่าบอกว่าหนาวตุยนะใช่ไหมอย่าเพิ่งถอดใจนะเราจะไปถึง500วันด้วยกันเพื่อนใช้ชีวิตระวังหน่อยเด้อเดินติดกำแพงแล้วก็หยิบมาเลยนะเราจะไปถึง500วันด้วยกันเพื่อนไม่เป็นไรนะลุกขึ้นมาเอาเลื่อยไปตัดไม้แล้วก็อยู่ที่แคมป์ซะเร่งวันได้เร็วขึ้นทุกคนทำเตียงไว้เยอะๆนะตอนนี้ยาแทบจะหมดแมปแล้วเพื่อนวางที่เก็บไม้2อันแล้วก็หม้อนะทุกคนแล้วก็แปลงปลูกพืชนะครับตอนนี้โดมาเพียบโดนมีค่าด้วยปิ้วเอาหนังม้าป่ากับตีนกระต่ายมาทำผ้าพันแผลทุกคนโอเครู้ตัวอีกทีเหลือแค่เรา2คนแล้วนะเพื่อนระหว่างนี้ใครอยากได้เพชรเอาไปซื้อคาร์เทพๆเข้าไปดูที่ร้านลิงกลางได้เพื่อนๆเขามีไก่ตันไซบอกด้วยนะลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลยเนี่ยกล่องแดงให้เพื่อนโดไปเลยทุกคนทำแท่งขุดเจาะน้ำมันนะวางรั้วเป็นสี่เหลี่ยมนะเพื่อนๆไม่ต้องใหญ่มากนะเตรียมวิ่งนะอุ้ย โอเคมันออกมาแล้วปิ้วของดีเพียบเลยเนี่ยเครื่องย่นเวลานะเพื่อนๆวางกับดักแค่ตรงทางเข้านะเพื่อนๆสร้างเครื่อง teleport ด้วยทุกคนอันที่2ก็วางหน้าปราสาทนะมาดูว่ากับดักจะได้ผลหรือเปล่านะโอ้โหเครื่องชุบด้วยนะทุกคนเผื่อเราพลาดตุยนะครับยิ่งเวลสูงมันยิ่งโหดทุกคนดูดิโอ้โห อุ้ยเพื่อนถ้าตัวต่อตัวเคียวก็พอไหวอยู่นะโอเคดูเลือดมาดูเลือดมาวางต้นไม้นี่คือดูร่มรื่นขึ้นนะเพื่อนๆโอเคอีกแค่วันเดียวเราก็จะถึง500แล้วนะทุกคนคือถ้าทำแคมป์ใหญ่เกินแล้วที่มันจะเกิดด้านในได้นะถือว่าเป็นภารกิจที่สำเร็จนะเพื่อนๆเราสามารถพาเพื่อนมาถึง500วันได้ตั้งคนหนึ่งนะ